สวัสดีค่ะ สวัสดีคนธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุลม ลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ คนที่จะส่องได้ก็แน่นอนละคำว่าส่องคนรักเก่าแปลว่าคุณจบกันไปแล้ว คุณเลิกกันไปแล้ว นะคะ หรือ แบบนี้ก็ได้นะคะส่องได้เหมือนกันนะคะ อารมณ์มารวยให้คือเดี๋ยวคุณก็รักรักเลิกเลิกหายไปนะคะ เป็นเดือนสองเดือนกลับมาอีกนะคะ อย่างนี้ก็ส่องได้นะคะ แล้วที่สำคัญไพ่เนี่ยเป็น อองค์รวมนะคะ ไพ่รวมไม่ได้เจาะจงของคนใดเป็นพิเศษ อย่าเอาไปตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะ ดูเป็น guideline จะดีที่สุดบางทีมันอาจจะตรงกับคุณ แต่มันมันอาจจะไม่ตรงกับทุกๆอย่างนะคะ แต่ว่าดูดูแล้วถ้าไม่ใช่ไม่เป็นของเรานะคะ ก็ผ่านข้ามไปเนาะ มันเป็น vice versa ด้วยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็หมอมินดูเป็นทางโหราศาสตร์ไทยเราเนาะนะคะ มาดูก่อนนะนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นคิงถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะคุยกับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไนท์ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไฮลาแฟนชาวพฤษภลัคนาพฤษภ จักจติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล Temperance ธนูลัคนาธนูคิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหนึ่งเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เอ่อเนี่ยไพ่คู่กันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีออกมาคู่กัน อ่านะคะ อันนี้ธาตุลม นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ มินบอกไปก่อนเพราะหนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ The Temperance เป็นการปรับการเปลี่ยนบางอย่างนะคะ มินแค่แค่อยากบอกว่า คำว่าสองคนรักเก่าเช่น ถ้าคุณมีบุญเกื้อหนุนกัน ไม่ว่าคุณจะมีวิบากกรรมอะไรที่ห่างกัน ไพ่มันก็จะย้อนกลับมานะคะ ขอโอกาสกันและกันคืนดีกันได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนเนาะนะคะ มินอธิษฐานไว้แล้วค่ะเวลา เวลาดูดวงหรือเวลาทำคลิปนะคะ มินว่าหมอดูทุกคนเขาก็จะไหว้พระไหว้ครูทุกคนนั่นแหละ แต่ว่า ถ้ามินบอกว่าถ้าใครเป็นคู่กันแล้วไซถ้าเขายังรอกันและกันก็ขอให้ได้กลับมาแต่ถ้าไม่ใช่ นะคะ ก็คือเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะชีวิตเรายังมีความหวังยังมีความสดใส Temperance หนึ่งเหรียญนะคะ มันเป็นการปรับ ดวงชะตาเราแน่นอนละค่ะมินไม่ได้บอกว่าจะต้องให้เป็นไปตามดวงชะตานะคะทุกคนลิขิตตัวเองได้นะคะ ถูกไหม แต่ว่าบุญกุศลโชคชะตาบางอย่างมันก็มีส่วนในดวงชะตาเรา แต่สิ่งแน่นอนคือถ้าเป็นอยากเป็นคนเหนือเหนือดวงค่ะ มันไหว้พระ มันสวดมนต์เป็นประจำนะคะ มันวิปัสสนานะคะกำหนดรู้นะคะ พวกนี้คุณจะเป็นคนเหนือดวงทันทีค่ะ ดวงชะตาไม่สามารถทำอะไรเราได้เนาะนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาหนึ่งถ้าคนโสดคุณจะได้เจอความรักใหม่ อาจจะเริ่มจากการถูกถูกใจกันถูกคอกันนะคะ เริ่มจากการทำธุรกิจ หรือเริ่มจากการงานนะคะ คุณอาจจะไปงานแต่งหรือรวมตัวกับครอบครัวกับญาติพี่น้องนะ อะไรประมาณนี้เขาอาจจะพาเพื่อนพาฝูงมานู่นนี่นั่น เราอาจจะถูกชะตากันหรือคุยกับดีลงานกันนะคะ พูดเรื่องงานเรื่องอะไรปรึกษาหารือแล้วทำไมถูกใจถูกคอกันเป็นพิเศษนะคะหนึ่งเหรียญไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะคุณจะได้พบ soulmate นะคะ มันจะค่อยๆค่อยเป็นค่อยๆค่อยไป มันจะไม่หวือหวานะ ถ้าเก้าเหรียญจะติดมันจะเริ่มจากเหมือนคุยแบบผู้ใหญ่คุยกันนะคะ เราอาจจะเริ่มเป็นเพื่อนกันถูกชะตาถูกคอนะคะ คุณจะมีคนเข้าหานะ แต่ถ้าอ่านะคะบางบางท่านนะคะ อันนี้มินพูดถึงเรื่องงานก่อนนะ The Temperance หนึ่งเหรียญนะคะ คุณอาจจะได้ปรับได้เปลี่ยนในสายงานของคุณนะ นะคะ ปรับเปลี่ยนในสายงานในองค์กรของคุณหรือคุณอาจจะโยกย้าย คุณกำลังมองอนาคตไปข้างหน้าว่าเออสิ่งที่ฉันทำมางาน สิ่งที่ฉันลงทุนลงแรงทำไมมันไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณเริ่มอยากจะไปหางานใหม่มองงานใหม่หรืออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้เงินพิเศษนะคะสิบเหรียญเก้าเหรียญนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคก็ได้ค่ะหนึ่งเหรียญคือโชคเก้าเหรียญนะคะ พวกนี้คือโชคนะคะ อาจจะได้ฟุกๆ อาจจะที่คุณไปไหว้พระไปเสี่ยงซีมซีไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านให้มานะคะ ท่านอาจจะรู้ว่าคุณกำลังเดือดร้อน แต่อันนี้มันไม่มั่นคงหรอกนะคำว่าสิ่งที่มั่นคงคือคุณอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้เช่นทำตรงนั้นทำตรงนี้แล้วมีโอกาสว่าเออ คุณมีโอกาสได้งานจากงานประจำนะคะ แล้วเป็นงานฟรีแลนซ์งานที่คุณไปทำเสริมเพิ่มเติมจากงานประจำอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่พวกนี้คือคุณอาจจะมีชีพจรลงเท้าเป็นพิเศษถ้าถ้าทำงานคุณอาจจะเป็นเป็นเซลล์อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เป็นผู้จัดการเป็นเซลล์เป็นอะไรที่วิ่งเต้นออกงานข้างนอก เยอะการเงินคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าใครเป็น นะคะ เกี่ยวกับแอร์เกี่ยวกับสจวตสจวตเมื่อคุณนิ่งมานาน คุณอาจจะได้โยกย้ายไปเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ได้งานบ้างนะคะแต่เป็น job job เนาะเพราะว่าตรงนี้ขึ้นมานะคะเก้าเหรียญส่วนใหญ่มันเป็นงานเกี่ยวกับฟรีแลนซ์นะคะ งานประจำแล้วเรามีงานเสริมเข้ามานะคะ หรือคุณหวังจะได้งาน อันนี้คุณจะได้นะคะ มีโอกาสคนหยิบยื่นโอกาสให้ถ้าจัติกมีโอกาสได้นะคะเซ็นสัญญาหรือเอกสารบางอย่างนะคะ ที่คุณ ที่คุณจะได้เซ็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานะคะ นะผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ ดาวพระเกตุนี้เขาหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านจะเมตตานะคะ คุณจะมีดวงเมตตาอุปถัมภ์เป็นพิเศษนะคะท่านลงช่วงนี้แต่ลดอารมณ์ใจร้อน วู่วามของเราบางครั้ง ไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากเราทำชีวิตตัวเองพังเพราะความใจร้อนของเราก็ได้นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ พอดีมาพูดความรักดีกว่าเงินทองคุณก็ยังประหยัดเนาะคุณก็หวังที่จะประหยัดเก็บออมแล้วเราก็ไม่อยากมาใช้ทุกคนก็ไม่อยากใช้แล้วค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจมันมันทิศทางมันหา มันมันมองไม่เห็นนะคะ บางทีมันหยุดค้าขายบางทีก็ได้พักได้นู่นได้นี่เพราะว่ามันเป็นโควิดเนาะ ค่ะไพ่นี้เป็น vice versa ได้นะคะ ที่ผ่านมาความรักของคุณ ตอนนี้คุณมุ่งเน้นทำงานทำการอยู่ติดกับงานเพื่อเบี่ยงเบนอะไรเก้าเหรียญคุณกลับมาดูแลตัวเอง โฟกัสสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเอง ถ้าความรักมันโดนกักโดนความสัมพันธ์ที่ถูกเทนะคะไพ่เป็น vice versa ได้คุณมาดูฝั่งเขานิดนึง ฝั่งเขาสิบดาบนะคะเขาก็ ไม่รู้สิเขาไป คิดว่าไปจากคุณแล้วเขาอาจจะคิดว่าไปได้ดีมั้งมันไปเป็นสิบดาบที่เขาต้องเหนื่อยทุกข์ใจหรือเขาเหนื่อยกับคุณก็ได้คือเราต่างคนต่างเหนื่อยก็ได้นะคะห้าเหรียญเขาบอกเขาก็น้อยใจคุณเหน็ดเหนื่อยน้อยใจความสัมพันธ์เราเหนื่อยเราอาจจะอยู่ไกลกันนะคะหรือเราไม่สนใจกันบางคนมีความรักเหมือนไม่มีนะคะโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางหิมะอยู่คนเดียวคุณเห็นนึกถึงความเหน็บหนาวหัวใจไหมคะไพ่พวกนี้สิบดาบมันเป็นการเหนื่อยเรื้อรังหรือมันเป็นการแทงข้างหลังกันนะคะ The Fool มันเป็นความห่างที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป หรือไพ่พวกนี้เขาเรียกว่านะคะเวรกรรมเอาคืนคำว่าเวรกรรมเอาคืนหมายถึงว่า มินอยากจะบอกนิดนึงนะคะไม่มีใครแก้กรรมให้เราได้นะคะมินพูดตรงๆถ้าคนจะถามว่าอ้าวแล้วท่านที่ท่านให้ไปนอนลงศพนู่นนี่นั่นล่ะมันไม่ใช่แก้กรรมหรอ มันเป็นกุศโลบายให้เราสบายใจ ถูกไหมคะ ให้เราสบายใจพอเราสบายใจเราก็มีสติ ค่ะเรือวิ่งผ่านบ่อยหมอต้องคอยสต็อปนะคะกรรมก็คือพฤติกรรมการกระทำของเรานี่แหละค่ะถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเราก็ทำให้มันถูกให้มันต้องตามทำนองคองธรรมตามศีลธรรมนะคะมันก็จะได้ดีนะคะแต่แน่นอนละไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะสองไม้เท้าเขาก็เหมือนเขาแอบรอคนเก่ารอคนไกลเหมือนกันนะรอคนที่จากไปเขาก็บอกเขาเดินออกมาทั้งที่ ความรักเขายังรู้สึกดีอยู่เลยค่ะเขาอาจจะทุ่มเทแรงกายแรงใจให้อะไรบางอย่างแต่เขาเหนื่อยเขาเจ็บแล้วนะคะ The Death นะคะอ่าเขาอาจจะคุยกับพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยนะคะที่มินออกมาพูดหมดแล้วนะคะเขาอาจจะคุยกับคนเก่าคนไกลรอคนที่จากไปรอคนที่ห่างไปไพ่ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครจะมาง้อใครนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ มาดูกันอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมาธาตุลมเป็นยังไงบ้าง ค่ะการทำบุญที่มินพูดไปนะคะมันเป็นกุศโลบายนะคะแต่ว่ามันเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งเนาะเราสบายใจเมื่อเราสบายใจเราก็จะมีสติมากขึ้นเราจะระวังตัวมากขึ้นนะคะ เราก็สร้างบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เป็นการเสริมดวงมันก็ได้อีกทางหนึ่งแต่ที่แน่นอนคือ เราต้องปรับต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะหกถ้วยมีคนเก่าๆกลับมาหรือเปล่าคะชาวธาตุลม คนที่คุณเคยคบเคยอยู่กันมานานนะคะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวไม่แต่งก็ได้นะคะแต่หมายถึงคบกันมานานคิงถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ คิงถือไม้เท้า เดแชร์หลอดชาวกรกฎลัคนากรกฎคนทางไกลคนต่างชาตินะคะคนต่างอายุต่างศาสนาได้ ความรักรู้สึกมันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ กลับมาแล้วก็ได้แต่ว่าคุณก็รู้สึก มันกลับมาเหมือนคล้ายๆว่าเมื่อก่อนคุณเคยรอนะตั้งหน้าตั้งตารอแต่มันทุกข์มันเสียใจมันเจ็บปวดแหละแต่พอคุณอยู่ได้ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่กับตัวเองคุณปรับใจของคุณนะคะแต่แล้วเขาก็กลับมาคุณกลับกลายเป็นเฉยๆหรือกลับมาแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะคืบหน้าก็ได้นะคะ หรือที่ผ่านมาเรา รักใครที่เขารักเราน้อยกว่าที่เรารักเขาก็ได้นะนะคะไพ่พวกนี้มันไม่เป็นอย่างใจเรานะคะ มันช้าแปดเหรียญเนาะมันเชื่องมันช้า ความรักมันไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ บางช่วงบางเวลาที่ผ่านมามันนิ่ง มันเงียบ ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องที่ตัวเองอยากทำพอเราเงียบเขาก็ action พอเรา action เขาก็นิ่งไป มันกลายเป็นว่าเออเบื่อแล้วพอแล้วอยู่ เราอยู่ในส่วนส่วนของตัวเองดีกว่า คุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคะ Emperor คุณอาจจะคุยกับเมษลัคนาเมษ คนต่างชาติคนแดนไกลที่ผ่านมาอันมันอาจจะมีอะไรที่จุกจิกตีกรอบให้กันและกันมากไปในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มีคนที่รู้สึกว่า move on ดีกว่านะคะ อยู่นิ่งๆ เงียบๆ ห่างกันดีกว่า หรือบางคนจะไปจบอะไรกับใครมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บ ขอดูว่าเขาคนนั้นคนที่จบกันไปห่างกันไปหรือรักๆเลิกๆนี่แหละค่ะเขาคิดยังไงอะคุณ บางคน move on เป็นวงกลมนะคะ เขาคิดยังไงคุณบ้างนะคะธาตุลม เขายังถือคุณไว้ในมือนะคะ King ถือถ้วย The Chariot นะคะ ถ้าใครที่ห่างคุณไปก็ตาม แต่ว่าสำรับนี้ไม่ได้หมายถึงว่า convert จากกันนะ มันเป็นการย้อนกลับมาเห็นไหมคะ ดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่ที่สดใส ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ยังมีความความหวังนะคะ ที่ไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆ มีคนที่อยากย้อนกลับมาหาคุณนะ เขาคิดนะคะ Justice นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ เออ เขาอยากง้อคุณนะ หรือรอคุณไปง้อก็ได้นะคะ คน อันนี้เป็นคนทางไกลนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะจุกจิกกันไปนะคะ มันมีทิฐิ มันมีอีโก้ด้วยหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ หรือเราเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่นะคะ อืม เขาคิดยังไงอะคุณอีกคะ The Sun เขามองคุณในแง่ดีนะ เขาก็คิดว่าคุณอะมีอะไรที่ดีๆ มีอะไรที่เป็น The Sun เป็นคนโปรไฟล์ดี หน้าตาดี การศึกษาดี หรืออะไรดีๆ ที่เขายังอยากมีคุณไว้ แต่ทำไมเขาคิดว่ามันเหนื่อยอะคะ มันตรงกันกับฝั่งเขาเลยนะคะ ธาตุลมขา คุณไปมีอะไรกันที่ทำให้รู้สึกกันและกันเหนื่อยบ้างค่ะ เขาอาจจะทำให้คุณเหนื่อย หรือคุณทำให้เขาเหนื่อย หรือเราต่างคนต่างคบกันแล้วเหนื่อย เพราะว่าเราพยายามมากไปนะคะ หรือเราอยู่ไกลกันนะคะ Justice Justice เนี่ยถ้าเป็นตีความหมายหนึ่งคือเราจู้จี้จุกจิกตีกรอบให้กันและกันก็ได้นะคะ อืม หรือเราอยากให้เขาเลือกเขาตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้ แล้วมันทำอะไรไม่ได้ช่วงนั้นนะคะ อ่า เขาคิดยังไงคุณอีก Queen ถือเหรียญนะคะ สองไม้เท้า เขาก็รอนะที่จะติดต่อ รอที่สื่อสาร รอที่คุณไปง้อก็ได้ รอว่ารอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ ห้าถ้วย เขาก็ยังเสียดายคุณนะ ยังคิดถึงอยู่ เขาก็ยังอยากฮึดสู้อีกครั้งนึงว่า เออ ลองอีกสักตั้ง ลองให้โอกาสกันและกันดูนะคะ อืม เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บก็ได้นะคะ คิงถือเหรียญเห็นไหมไพ่มันขึ้นออกมาคู่กันน่ะเขาก็ยังคิดว่าคุณน่ะ บางอย่างที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันแต่มีหลายๆอย่างที่เรานะคะไปกันได้ คุณคิงกับควีนถือเหรียญเห็นไหมคะไพ่ที่ออกมา match กันขนาดไพ่ตรงนี้ก็ยัง match กันเลยในพื้นดวงของคุณนะคะ อันนี้นะคะคิงกับควีนถือไม้เท้าเขาบอกว่า คุณกับเขามันก็ยังเป็นคู่ match มีอะไรที่ถูกใจถูกคอกันมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันแต่บางอย่างเราอาจจะมีทิฐิมีอีโก้มีความห่างไกลหรือเป็นความแตกต่างกันมันทำให้เราคบกันแล้วเหนื่อย ก็ได้นะคะธาตุลมมันมีความระแวงกันด้วยนะคะ หนึ่งถ้วยมีคนมีคนใหม่หรือเปล่านะคะ อะไรประมาณนั้นหรือเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเขายังคิดถึงภาพของของพวกคุณอยู่เลยนะคะเดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บดีกว่า ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างธาตุลมจะเป็นยังไงธาตุลมรู้สึกปฏิบัติมากขึ้นปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะไม่คาดหวังมากขึ้นหรือคุณอยู่สบายๆแล้วตอนนี้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุลมกับความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ The Star The Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะ บางคนอธิษฐานขอพร นะคะให้เราได้เจอรักแท้บางคนอยู่ในหมวดกำลังสบายสบายอยู่เลยเมื่อก่อนฉันอาจเจ็บอาจทุกข์ร้อนเสียใจเหงาหงอยมานานแต่ตอนนี้รู้สึกสบายสบายแล้วนะคะ อ่านะคะ ถ้าเป็นฝั่งเขา The Death เขาอาจจะเคยจบเคยตายเคยเหนื่อยอะไรกลับมาก่อนเคยเย็นชานะคะแต่ตอนนี้เขาอยากปลุกสิ่งที่ มันหายไปสิ่งที่มันตายแล้วให้ฟื้นคืนกลับมาอยากขอโอกาส ยังรอคุณอยู่นะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนเพราะไลฟ์สไตล์พฤติกรรมการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่เราเหนื่อยต่อกันนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างคิงถือไม้เท้า Justice นะคะ The Empress เก้าเหรียญ Judgment หกไม้เท้า คิงถือไม้เท้านะคะ เอิบนะคะ คิงถือถ้วย The Sun นะคะ ไพ่พวกนี้นะ มันออกมาคู่กันหนึ่งถ้าคุณนะคะแอบรอใครก็ตามเกินสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีแล้วแต่บางท่านนะบางท่านบอกว่าสองปียังรออยู่เลยยังตัดไม่ขาดนะคะชีวิตคือการ move on นะคะ Judgment เขาบอกว่าถ้าคนโสดนะคะหนึ่งเหรียญคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อะไรที่มันไม่ใช่มันจะรีไทร์ออกไปจากชีวิตเราให้เราได้ปรับได้เปลี่ยนดวงชะตาเพื่อให้เรามันเป็นโอกาสจังหวะที่เรามันไม่ใช่อะค่ะเอาง่ายๆมันหมดวิบากกรรมมันเป็นคู่จร ให้ชดใช้เวรกรรมมันก็ต้องจบไปในอนาคตคุณจะเจอนะคะ คนที่เคยอาจจะสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมา Judgment คือถ้าคุณคบใครเกิน สาม ปีไปแล้วยังไม่ลงเอยนะคะ แปลว่าไม่ใช่คู่ของคุณนะ Judgment เจอปุ๊บคุณปิ๊งปั๊บนะคะ แต่งงานกันปุ๊บอ่าคบกันเกินถึง สอง ปีไปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น หรือคบกันปีกว่าๆแล้วคุณก็ ได้ไปย้ายไปอยู่ด้วยกันก็มีนะคะ แล้วก็คบกันได้นานด้วย ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง มันเป็นธรรมดาของคู่ชีวิตเนาะที่จะไม่มี อุปสรรคมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ไม่ใช่อยู่ทนหรือทน หรือทนอยู่นะคะ เพื่อนๆเนาะนะคะไพ่พวกนี้คุณจะได้เจอคู่โซเมทนะคะ คนที่คุณจะผูกพันกับเขามานาน คุณคบแล้วคุณจะผูกพัน เขาจะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ทีนี้มันจะมีฝ่ายที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายว่าคนเก่าก็กลับมาคนใหม่ก็มี แต่คุณจะคิดว่าคุณจะเฉยๆเรื่อยๆเปื่อยๆไม่ได้โดดไปหาใคร นะคะ รักที่จะอยู่กับตัวเองโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไปก่อนแต่แน่นอนว่าคุณก็จะต้องมีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้ผู้หญิงที่เป็นสายเปย์นะคะ The Empress คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตหรืออายุมากกว่าคนนะคะ เขาเป็นคนที่มีเงินมีทองมีอะไรที่ดีๆนะคะ เขาจะมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนเรานะคะ การตอบแทนความรักที่ดีคืออย่านอกใจเขาเนาะ การที่เรานะคะให้ความรักกับใคร ถ้าเราไม่รักใครอย่าไปหลอกเขานะคะ หลอกเงินหลอกทองนะคะ ถ้าคุณยังไม่รักใครจริงๆนะคะ เห็นไหมที่เป็นข่าวเยอะแยะนะคะ เอ่อ นะคะ เจตนาก็รู้อยู่ว่าไปหลอกเงินหลอกทองเขามันไม่ดีนะคะ ทำอย่างนี้ judgment แปลว่าเวรกรรม มันย้อนสอนทันที แต่จะย้อนในเวลาไหนคุณจะรู้ไหม เดี๋ยวมินจะบอกให้ นะคะ เมื่อเวลาที่คุณรักใครมากๆแล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจจะเออหลอกคนนี้นะคะ ด้วยเอาตัวเขาแลกนะคะ หรือเราอายุน้อยแล้วไปหลอกคนอายุมากอย่างเงี้ย ทั้งที่รู้อยู่ว่าคุณไม่รักแต่คุณหลอกนู่นนี่เขาเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการมา แล้ววันหนึ่งถ้าในอนาคตนะคะ คุณเจอใครแล้วคุณชอบเขามากๆ นั่นแหละค่ะ คุณได้เจอเวรกรรมคุณขนาดแท้มันจะย้อนสอนในที่เขาจะหลอกคุณเหมือนกัน นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าคุณทำแต่สิ่งดีๆ ในอนาคตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้เจอรักแท้ ส่วนผู้ชายคุณก็จะได้เจอผู้หญิงที่เขาอาจจะดูแลดีเหมือนแม่ดูแลลูกนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคู่อุปถัมภ์คุณก็ได้ จะมีความเท่าเทียมกันนะคะ คุณให้เขาเขาก็ให้เราอย่างยุติธรรม คุณจะมีความเท่าเทียมกันถ้าเป็นคนโสดนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาแล้วจะคบกันได้ยาวๆ แต่เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่หวือหวานะ คบกันมันได้ได้ยาวๆ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนบันไดขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แต่เป็นการคบกันระยะยาวอยู่ด้วยกันจะมั่นคงนะคะ อาจจะเจอกันในสายงานนะคะ เกี่ยวกับเงิน เกี่ยวกับงานที่คุณติดต่อประสานงานนี่แหละ The Sun ค่ะ คุณอาจจะได้เจอคนที่มีชื่อเสียง คนที่ประสบความสำเร็จหรือตัวเราก็ได้นะคะ เราอาจจะสร้างแบรนด์สร้างอะไรมานาน หรือ เก้าเหรียญสิบเหรียญนะคะ คุณกำลังเก็บเงินทำ statement รอเงินก้อนบางอย่างเพื่อมาออกรถใหม่ คุณมีโอกาสนะคะ ได้วางเงินดาวน์ มีโอกาสนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านอะไรประมาณนั้นก็ได้นะ หรือรอเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ มันมีโอกาสดีนะคะ เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บ นะคะ ทีนี้มินไพ่แนะนำคุณดีกว่า ไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้างธาตุลม นะคะ คนเก่าก็เหมือนรอคอยบางบางอย่างเพื่อเคลียร์ใจเพื่ออะไรบางอย่างอยู่นะคะ ขอไพ่แนะนำคุณดีกว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ชาวธาตุลม ไพ่ผ่าขึ้นมา เมื่อคนเราศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้หรอกค่ะ นะคะ อืม Judgment นะคะ คุณจะรู้จักการปล่อยวาง คุณจะรู้จักธรรมชาตินะคะ ของสัจธรรมมีรัก มันก็ถ้าไม่ใช่มันก็จบไปนะคะ รอสิ่งที่จะเกิดขึ้น Judgment นี่เป็นการปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะรู้จักปลดปล่อยพันธนาการตัวเอง คุณจะรู้สึกโล่งใจ คุณจะหมดวิบากกรรมบางอย่างนะคะ Wheel of Fortune ไพ่พลังงานนี้ให้เกี่ยวกับอะไรต่างๆค่ะ จากไพ่ตรงนี้เป็นกรรมมาจากแปลว่า Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตาอะไรที่แย่ๆมา มันเริ่มจะเข้า มันจะเปลี่ยนผ่านนะคะ ให้คุณได้เจอสิ่งดีๆแล้วนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา อืม สองไม้เท้านะคะ บางคนเจอความรักจากโลกออนไลน์นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา แต่มินแนะนำว่าโลกออนไลน์ไม่ไม่ได้มีใครที่จะสมหวังตลอดไป เราควรมีสติดูให้ดีนะคะ ความรักคือการมีสติ บางคนบอกเป็นเวรเป็นกรรมจังเลยที่เจอคนนี้ทำไมเราไม่ไม่ออกมาได้นะคะ เหมือนคุณที่บ่นว่าเออฉันเจ็บปวดจริงนั่งทับหนามอยู่นั่งทับไฟมันร้อน คุณก็ลุกออกมานะนะคะ เออ แต่เข้าใจว่าเออจะลุกออกมาง่ายๆ เหมือนที่เราเหยียบหนามนั่งกองไฟมันคงยากนะคะ เพราะเรารักไปแล้ว แต่มันต้องพยายามนะคะ หมั่นเติมน้ำมันตัวหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงให้ตัวเองให้พบได้แสงสว่างนะคะ คุณอาจจะมีงานออนไลน์ งานโลกทางออนไลน์นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ ไพ่ขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีงานเกี่ยวกับงานประจำแล้วงานเสริม บางคนได้เจอความรักทางไกลโลกออนไลน์ แต่ดูให้ดีนะคะ ทางโลกออนไลน์มันก็มีคนที่หลอกลวงบ้างนะคะ คนที่เจอความรักแท้ก็มีนะคะ มันอยู่ที่สติของเราพิจารณาของเรานะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมนะคะ ขอบคุณที่กด Subscribe นะคะ กดติดตามผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็นคลิปนะคะของธาตุมันจะอยู่หน้าจอค่ะ ไอ ดี มินนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าค่าครูเท่าไหร่ มินทิ้งไว้เลยนะคะ บางคนยังถามว่า ไอ ดี ไลน์ที่ไหน ไอ ดี ไลน์หน้าจอเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นคลิปอะค่ะราศีมันจะอยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ ใต้วิดีโอคลิปอยู่ตรงไหนนะคะ มุมสามเหลี่ยมด้านขวานะเห็นไหม คุณกดตรงนั้นดูคุณจะเห็นเลยค่ะ ดูดวงนะคะ สี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ทีนี้แล้วแต่คุณถามเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะหมดเวลานะคะ มินไม่ได้ยุ่งยากมากมาย สี่สิบ นาทีคุณจะถามเรื่องอะไรก็ได้ แต่ว่าหมดเวลาเท่านั้นนะคะ จนกว่าคุณจะหมดเวลาแหละ แอดไลน์เข้ามานะคะ จะมีแอดมินตอบนะคะ แต่ถ้าช้ามินก็ขออภัยเนาะ มินอาจจะดูดวงอยู่ แต่มินตอบแน่นอนค่ะ แต่ถ้าไม่ตอบทั้งวันแปลว่าไลน์ไม่เด้งนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ